ก็คือถ้าท่านมีหมายจับนะครับเขาไม่โทรมาถามท่านนะครับเขาจะเอาตำรวจนอกเครื่องแบบนะครับมาซุ่มแล้วก็กระโดดล็อกตัวท่านทันทีนะครับถ้าท่านมีหมายจับนะครับถ้ามีเอกสารปลอมมาจริงนะครับเขาจะให้เบอร์โทรปลอมๆมานะครับท่านอย่าหลงโทรไปตามเบอร์ที่เขาให้มานะครับสวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับรู้ทันโจรออนไลน์แปดวิธีหลอกดูดเงินแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช้มุกนี้ไม่ดูอาจเสียใจภายหลัง ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้นะครับผมมีเตือนภัยจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับซึ่งถ้าท่านดูคลิปนี้จบนะครับท่านจะรู้เลยนะครับว่าไอ้แปดวิธีที่แก๊งโจรออนไลน์นี้มันจะมาหลอกพวกท่านนะครับมันจะหลอกวิธีไหนนะครับแล้วท่านก็จะได้รู้วิธีป้องกันตัวนะครับเรียกว่าดูคลิปนี้จบไม่เสียใจภายหลังอย่างแน่นอนนะครับนี่นะครับเป็นอินโฟกราฟิกของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับรู้ทันโจรออนไลน์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ดูดเงินใช้มุกนี้นี่นะครับเป็นแปดมุกที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์จะเอามาใช้นะครับเรียกว่าถ้าเวลาท่านรับสายนะครับหรือว่าเวลาท่านรับ เอส เอ็ม เอส นะครับจะไม่พ้นแปดมุกแปดวิธีนี้นะครับที่จะเอามาหลอกพวกท่านนะครับวิธีแรกเลยก็คือหนึ่งนะครับอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐแจ้งเหตุผิดปกติขอตรวจสอบมุกนี้ใช้ได้ผลที่สุดนะครับน่ากลัวที่สุดด้วยสำหรับข้อแรกนี้นะครับผมบอกได้เลยถ้าท่านทำผิดกฎหมายนะครับเจ้าหน้าที่เขาไม่โทรมาขู่ท่านให้เสียเวลานะครับเขาเอาตำรวจมารอท่านที่หน้าบ้านได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ที่โทรมาขู่นะครับสันนิษฐานได้เลยว่าจะไม่ใช่เจ้าหน้าที่นะครับลองนึกง่ายๆนะครับถ้าท่านขายยาบ้านะครับเจ้าหน้าที่เขาก็คงไม่โทรมาขู่นะครับตำรวจมาล้อมบ้านท่านมาพังประตูบ้านท่านทันทีนะครับวิธีที่สองนะครับก็คือจะหลอกให้กลัวการหลอกให้กลัวนี้ก็คือจะอ้างหลายๆสาเหตุนะครับอย่างเช่นอ้างว่าพบความผิดปกติในการทำธุรกรรมนะครับหรือจะบอกว่าท่านไปพัวพันกับเรื่องผิดกฎหมายนะครับพวกยาเสพติดหรือว่าเว็บพนันออนไลน์พวกนี้นะครับตอนนี้เรียกว่ากำลังฮิตอยู่ในประเทศไทยด้วยนะครับเขาก็จะเอาข้ออ้างตามกระแสเหล่านี้นะครับมาหลอกพวกท่านนะครับหรืออาจจะมีการอ้างเหตุนะครับว่าเส้นทางการเงินในบัญชีของท่านมันผิดปกตินะครับอาจจะไปโยงใยกับขบวนการอะไรไม่ดีก็เป็นได้นะครับเขาก็จะอ้างพวกนี้นะครับอันนี้ก็โดนกันเยอะนะครับบอกว่ามาจากปปงอะไรพวกนี้นะครับหรือท่านอาจจะเกี่ยวกับขบวนการฟอกเงินหรือท่านมีหมายจับแล้วอะไรอย่างนี้นะครับตรงนี้นะครับอย่างที่ผมบอกเมื่อข้างต้นนะครับก็คือถ้าท่านมีหมายจับนะครับเขาไม่โทรมาถามท่านนะครับเขาจะเอาตำรวจนอกเครื่องแบบนะครับมาซุ่มแล้วก็กระโดดล็อกตัวท่านทันทีนะครับถ้าท่านมีหมายจับนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครโทรมาขู่ท่านเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับสันนิษฐานได้ว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับขอย้ำนะครับถ้าเจ้าหน้าที่เขาจะเล่นงานท่านนะครับเขาจะไม่บอกท่านล่วงหน้านะครับโดยเฉพาะโทรมาบอกว่าท่านมีหมายจับนี้บอกได้คำเดียวว่าไม่มีนะครับเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนมุกที่สามก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ต่อสายกันเป็นทอดๆหลายหน่วยงานทำทีช่วยเหลือรับแจ้งความให้คำปรึกษาคดีหรืออ้างว่ากำลังสอบสวนทางโทรศัพท์นี่นะครับอยู่ๆมีโทรมาบอกว่าท่านไปพัวพันกับ เรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็จะช่วยเหลือท่านขอเลขบัญชีขอชื่อขอนามสกุลอะไรพวกนี้นะครับท่านไม่ต้องสนใจนะครับวางหูอย่างเดียวนะครับคือทั้งแปดมุกที่ไอ้พวกโจรนี้โทรมานะครับหรือส่งข้อความมาท่านอย่าไปคลิกเด็ดขาดนะครับหรือถ้าท่านรับสายนะครับท่านก็รีบกดทิ้งทันทีนะครับไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะด่านะครับถ้าเป็นเจ้าหน้าที่จริงเขาก็ไม่ว่าอะไรท่านนะครับแล้วอีกอย่างก็คือเจ้าหน้าที่จริงยุคนี้เขาจะไม่โทรมาบ้านท่านแล้วนะครับมุกที่สี่ก็คือชวนคุยหลอกถามข้อมูลส่วนตัวบางรายอาจจะมีข้อมูลส่วนตัวเช่นเลขบัตรประชาชนบัญชีธนาคารของเหยื่อไว้แล้วไอ้ตรงนี้ก็คือมันจะทำการสืบค้นข้อมูลของท่านมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับอย่างเช่นมันโทรมามันจะรู้เบอร์โทรท่านรู้ชื่อท่านแล้วนะครับว่าคุณชื่อนี้มีปัญหาเกี่ยวกับด้านนี้อะไรพวกนี้นะครับแล้วเขาก็จะแก้ปัญหาให้กับท่านนะครับซึ่งถ้ามามุกนี้หลายๆท่านก็จะตายใจนะครับเออว่ามาจากเจ้าหน้าที่จริงนะครับเพราะว่ารู้จักชื่อจริงนามสกุลจริงอะไรของท่านนะครับหรือรู้เลขบัตรประชาชนของท่านท่านก็อย่าไปหลงเชื่อนะครับวิธีที่ห้านะครับที่เขาจะหลอกก็คือจะส่งเอกสารราชการปลอมมานะครับจะมีตาหน่วยงานตาคุดราชกิจจานุเบกษาลวงให้น่าเชื่อถืออันนี้มาแบบเป็นทางการเลยนะครับก็คือส่งมาเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับถ้ามีเอกสารปลอมมาจริงนะครับเขาจะให้เบอร์โทรปลอมๆมานะครับท่านอย่าหลงโทรไปตามเบอร์ที่เขาให้มานะครับท่านดูว่ามันเป็นหน่วยงานไหนท่านก็ไปสืบค้นใน Google นะครับมันจะมีเบอร์โทรนะครับอย่างเช่นบอกว่าเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านก็ไปกด search Google นะครับว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็พิมพ์คำว่าเบอร์โทรนะครับพอกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีเบอร์โทรของจริงขึ้นมานะครับท่านก็โทรไปที่เบอร์จริงนะครับย้ำนะครับอย่าโทรไปเบอร์ที่เขาให้มาเด็ดขาดถ้าโทรไปปุ๊บท่านติดกับดักทันทีนะครับเป็นเบอร์ปลอมล้วนๆนะครับทีนี้มันก็จะสั่งท่านทำโน่นทำนี่สุดท้ายท่านก็หมดตัวอีกเช่นเคยนะครับวิธีที่หกที่เขาหลอกนะครับก็อันนี้บอกได้เลยว่าโดนกันเยอะนะครับส่งลิงก์ให้กดเข้าไปตรวจสอบข้อมูลถ้าเผลอกดเข้าไปคนร้ายจะรีโมทหรือแฮ็กโทรศัพท์มือถือของเหยื่อเพื่อดูดเงินอันนี้ถ้าใครเผลอกดเข้าไปนะครับโทรศัพท์ของท่านไม่ใช่ของท่านแล้วนะครับเป็นโทรศัพท์ของมันนะครับเรียกว่ามันสามารถส่องหน้าจอท่านได้นะครับถ้าหน้าจอของท่านมันนิ่งนานๆนะครับอย่างเช่นเวลาท่านนอนนะครับเปิดโทรศัพท์ทิ้งไว้มันสามารถใช้โทรศัพท์ของท่านเหมือนโทรศัพท์ของพวกมันเองเลยนะครับจะโอนเงินกันเท่าไหร่โอนกันกี่รอบกี่ครั้งท่านก็ไม่รู้นะครับเงินก็ออกจนหมดนะครับเพราะฉะนั้นยุคนี้ถ้ามีใครส่งลิงก์อะไรมาให้นะครับอย่าไปกดเด็ดขาดนะครับอย่างเช่นข้อความว่าท่านได้คูปองห้าสิบบาทร้อยบาทจากบิ๊กซีจากโลตัสนะครับถ้าท่านไม่แน่ใจก็อย่าไปกดนะครับวิธีที่เจ็ดนะครับก็คือข่มขู่เหยื่อโดยบอกด้วยนะครับว่าห้ามวางสายแล้วก็ห้ามบอกใครด้วยนะครับวิธีนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะได้ผลนะครับคนจู่ๆโทรมาขู่เป็นผมผมก็วางสายนะครับถึงมันไม่ให้วางผมก็จะวางนะครับแต่สรุปแล้วถ้าใครอยู่ๆโดนใครโทรมาขู่นะครับก็สันนิษฐานว่าโทรมาหลอกนะครับก็อย่าไปเชื่อนะครับวิธีที่แปดอันสุดท้ายนะครับก็คือหลอกให้โอนเงินให้โดยตรงหรือขอรหัส โอ ที พี มันจะโทรมานะครับแล้วก็อ้างว่าได้มีการทดสอบระบบหรืออ้างอะไรก็แล้วแต่นะครับให้เราบอกรหัส โอ ที พี ที่เด้งเข้ามาในเครื่องท่านนะครับให้บอกกับแก๊งมิจฉาชีพนะครับเมื่อท่านบอก โอ ที พี ไปแปลว่าท่านอนุมัติให้โอนเงินแล้วนะครับไอ้กรณีสุดท้ายนี่นะครับหมายความว่าไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์นี้มันเข้า ไอ ดี ธนาคารของท่านได้แล้วนะครับแต่เวลากดโอนเงินบางครั้งแอปมันจะถาม โอ ที พี นะครับซึ่ง โอ ที พี ตัวแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันจะไม่มีนะครับมันก็จะโทรมาที่ท่านนะครับแล้วก็หลอกสาเหตุต่างๆนะครับถ้าท่านบอกไปก็คือจบนะครับมันใส่ โอ ที พี ปุ๊บเงินก็จะหายไปทันทีนะครับและนี่นะครับหน่วยงานที่โจรแอบอ้างมากที่สุดโดยเฉพาะท่านที่ดูข่าวบ่อยๆก็น่าจะเห็นนะครับมันจะอ้างว่าเป็นสรรพากรนะครับมากที่สุดเลยรองลงมาก็เป็นธนาคารนะครับแล้วก็จะมีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าตำรวจแล้วก็ปปงทั้งห้าหน่วยงานนี้สังเกตไหมครับก็คือส่วนใหญ่จะโทรมาขู่นะครับนอกจากถ้าโทรมาจากธนาคารก็จะบอกว่าบัญชีของท่านมีปัญหาอะไรสักอย่างนะครับแต่สี่หน่วยงานนี้ก็ส่วนใหญ่จะโทรมาเพื่อขู่นะครับอย่าหลงเชื่ออย่าไปโอนอย่าไปกดลิงก์ระวังเงินจะหมดบัญชีแจ้งความออนไลน์นี่นะครับมีแจ้งความออนไลน์ได้นะครับเดี๋ยวผมลิงก์จะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะครับปรึกษาแล้วก็แจ้งข้อมูลโทรหนึ่งสี่สี่หนึ่งนี่นะครับถ้าท่านไม่มั่นใจอะไรก็แล้วแต่นะครับให้โทรไปที่หนึ่งสี่สี่หนึ่งชัวร์ที่สุดนะครับอย่างที่ผมย้ำนะครับก็คืออย่าไปกลัวนะครับเจ้าหน้าที่เขาไม่โทรมาแล้วก็เอาตำรวจมาจับท่านนะครับถ้าเขาจะจับเขาก็จับโดยที่ไม่บอกล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ที่โทรมาขู่แปลว่าไม่ใช่เรื่องจริงนะครับมันจะหลอกตังค์นะครับ